มันเหือดแห้ง ทำไมมันไม่มี อาชญากรรมเกิดขึ้นทุกหย่อมยาก ฉะนั้นวันนี้ถือว่าพี่น้องเราพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ย มาร่วมแรงร่วมใจกันเรียกร้องศีลธรรมให้กลับมา ถือโอกาสที่เราสมโภชองค์กฐิน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ กับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประจำลานธรรม ป่าช้าบ้านเรือของเรา การทำบุญเนี่ยอาตมาว่ามันเป็นพื้นฐาน เป็นเรื่องดีเรื่องงดงามน่า น่าอนุโมทนาสาธุ แต่อยากจะชวนพี่น้องเหล่าพุทธบริษัท ทั้งพระคุณเจ้าด้วย ญาติโยมด้วย การทำบุญนี้เป็นพื้นฐาน แต่ว่าการก้าวเข้า